สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ห้องสมุดหัตถการ ห้องสมุดหัตถการฐานนี้จะเป็นการวัด ระดับ CVP หรือ Central Venous Pressure ในร่างกายของคนเรา การวัด Central Venous Pressure เนี่ยจริง ๆ แล้วเป็น กระบวนการของแพทย์อย่างง่าย ที่ใช้ในการประเมินสารน้ำในร่างกาย แต่เนื่องจากว่าเราไม่สามารถจะให้นักศึกษาทำการฝึกปฏิบัติการในผู้ป่วยจริงได้ เราจึงต้องมาฝึกปฏิบัติการใน อุปกรณ์จำลอง อุปกรณ์จำลองชุดนี้เนี่ยเทียบเคียงได้กับการตรวจวัดระดับ CVP ของผู้ป่วย อุปกรณ์การวัด CVP เนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์หลักๆ 1 อย่างก็คือมาโนมิเตอร์ มาโนมิเตอร์ นักศึกษาสามารถหาข้อมูลจากเอกสารประกอบการสอนซึ่งเราได้ทำให้กับนักศึกษาแล้วนะครับ หลักการวัดของมาโนมิเตอร์นี้จะเป็นการทดแทนสารน้ำ แล้ววัดระดับของน้ำเทียบกับ จุด reference ในร่างกาย ซึ่งนักศึกษาจะสามารถเรียนจากเอกสารประกอบการสอน ซึ่งเราได้ทำประกอบไว้ว่า มันอยู่ระดับใด โดยมากแล้วเราจะใช้ระดับของ SVC ต่อกับ RA เป็นจุด reference ซึ่งจะเทียบเคียงได้เท่ากับ LA หรือ LV preload ก่อนที่ท่านจะวัด Central Venous Pressure ด้วย manometer ท่านควรจะศึกษาก่อนว่าผู้ป่วยรายนั้นมีระดับของ Central Venous Pressure Catheter เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของ SVC ต่อ RA หรือ Left Atrium อย่างเหมาะสมหรือยัง โดยการประเมินจากภาพรังสีเอ็กซเรย์ เบื้องต้นแล้วเมื่อท่านยืนยันว่าผู้ป่วยมีระดับของ Central Venous Catheter อยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้ว ก็จะเริ่มการวัด หากเราจะวัดเราจะต้องมีการกำหนดให้ผู้ป่วยเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ ไม่มีการ activity หรือพูด หรือใช้ Ventilator ยกเว้นในกรณีที่จำเป็นที่ไม่สามารถหยุด ventilator ได้ เราถึงจะเริ่มวัดในภาวะที่มี ventilator หากจะวัด CVP ผู้ป่วย ก็ควรจะให้ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหงาย หรือปรับศีรษะสูงแล้วแต่ความเหมาะสมของสถานการณ์ จากนั้นท่านก็เช็คกับระบบก่อนว่าระบบของท่านมีความเหมาะสมไหม ระบบของท่านเนี่ย ในระบบการวัดมานอมิเตอร์อย่างง่าย เราจะประกอบด้วย ถุงน้ำเกลือซึ่งมีสารน้ำที่เป็นโซเดียมคลอไรด์แลคเตตริงเกอร์หรือ สารน้ำที่มีความหนาแน่นใกล้เคียงกัน แล้วต่อเข้ากับ three way stopcock และ มีคอลัมน์ของสายน้ำเกลือทำหน้าที่เป็นมาโนมิเตอร์อย่างง่าย ซึ่งใน three way stopcock นี้ก็จะต่อกับ สายน้ำเกลือ สายมาโนมิเตอร์ และ สาย central line ซึ่งจะต่อเข้ากับผู้ป่วย ตอนก่อนจะเริ่มวัดต้องเช็คว่า มีการล็อกหรือห้าม การไหลของสารน้ำใน Central Venous Line หรือเปล่า หากไม่มีแล้วจึงเริ่มวัด ก่อนจะทำการเริ่มวัดเราต้องเช็คระดับของ reference point หรือ phlebostatic location ให้เหมาะสม เราเรียกได้หลายกรณีสำหรับ phlebostatic position นี้ว่าจะเป็น phlebostatic position phlebostatic point zero point หรือ phlebostatic axis แล้วแต่ว่าผู้ป่วยอยู่ในท่าใด ท่านอนหงายก็จะใช้ mid axillary line ของ fourth intercostal space แต่ถ้าเกิดว่า ในมนุษย์เราในท่านอนหงายแล้ว mid axillary line สามารถใช้กับตำแหน่งของ intercostal space ใดก็ได้ แต่ได้ผู้ป่วยอยู่ในท่าตะแคง ท่ายกศีรษะขึ้น หรือเอนศีรษะลง หรือนอนคว่ำ จำเป็นจะต้องมีการเทียบเคียงกับ fourth intercostal space เสมอ และหากเป็นผู้ป่วยนอนตะแคง อาจจะจำเป็นต้องใช้ sternal line ก็ได้ หรือ left axillary ขอโทษครับ left parasternal line ก็ได้ จากนั้นท่านก็วัดระดับของ reference location โดยต้องมี อุปกรณ์วัดระดับที่มีหลอด ซูมได้หลอดวัดระดับของ น้ำเกลือว่าอยู่ในระดับที่เป็นระนาบหรือเปล่า โดยให้ลูกลอยสุญญากาศเนี่ยฟองอากาศเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมว่าเป็น ท่าระนาบ 180 องศา แล้วก็วัดระดับโดยที่เลือกระดับ zero reference ในอุปกรณ์จำลองนี้เราใช้ ตำแหน่ง กากบาทสีแดงนี้เป็น zero reference แล้วเทียบเคียงกับระดับของสายมโนมิเตอร์ว่าอยู่ที่ระดับใด โดยให้ระดับของฟองอากาศอยู่ตรงกลาง เราพบว่าจุดตรง กากบาทสีแดงตรงกับระดับนี้ของมโนมิเตอร์ แล้วก็เอาไม้บรรทัดมาวัดตำแหน่งศูนย์ เราสามารถจะใช้ เราสามารถเปลี่ยนตำแหน่งศูนย์ตาม ระดับของผู้ป่วย ฉะนั้นก่อนจะวัดทุกครั้งต้องมีการ วัดระดับของ Zero Reference ทุกครั้งนะครับ ในผู้ป่วยรายนี้เราวัดได้ระดับตรงนี้ เราก็ วัดระดับศูนย์ที่อยู่ตรงระดับนี้ จากนั้นเราก็กำหนดตำแหน่งนี้ให้นิ่ง แล้วก็อย่ามีการปรับตำแหน่งของผู้ป่วย แล้วเปิดน้ำเกลือจากถุงน้ำเกลือลงไปสู่ มาโนมิเตอร์ดังภาพนี้ พอเราเติม เปิดน้ำเกลือลงไปแล้ว น้ำเกลือก็จะขึ้นไปขอให้มันสูงกว่าระดับประมาณ 30 เซนติเมตร จากนั้น เราก็เช็คดู three way stop cock ว่าอยู่ในตำแหน่งเหมาะสมแล้ว แล้วก็หมุนบิดกลับมา วัด pressure ซึ่งโดยทำการวัด pressure นี้ก็จะทำให้ระดับของมาโนมิเตอร์ ตรงกับ ต่อกับ สาย Central Venous Catheter ที่ต่อเข้ากับผู้ป่วย เราจะเห็นว่าระดับของ น้ำเกลือเนี่ยกลับมาอยู่ในระดับ 11 เซนติเมตรนะครับ ก็แสดงว่าผู้ป่วยรายนี้มี CVP เท่ากับ 11 หากเป็นผู้ป่วยจริงจำเป็นจะต้องวัดตอน end expiration หรือให้ผู้ป่วยหายใจเข้าสุดแล้วออกสุดกลั้นไว้ อย่างไรก็ตาม CVP ของผู้ป่วยจะมีการปรับเปลี่ยนตาม cardiac cycle ฉะนั้นเราจะใช้ค่าเฉลี่ยของ end expiration เป็นการวัด อย่างไรก็ดี หากมีการเปลี่ยนระดับของผู้ป่วย เช่นผู้ป่วย ขยับตัวลุกขึ้นสูงขึ้น ระดับของ CVP ก็จะมีการปรับตัวดังตัวอย่างนี้ ซึ่งเราทำให้ผู้ป่วยเนี่ย ยกลุกสูงขึ้น ระดับ CVP ก็ขึ้นตามจากภาพนี้ พอเราลดระดับของผู้ป่วยลงก็จะกลับมาที่เดิม ฉะนั้น การวัดระดับของ Zero Reference จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ควรจะมีการเปลี่ยนท่าของมัน นะครับ หากนักศึกษามีความสงสัยในการวิธีการวัดของ CVP ก็สามารถ ติดต่ออาจารย์หรือผู้ดูแลได้ตามอีเมลที่ให้ในเอกสารประกอบการสอน แล้วก็สามารถไปค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมได้จากเอกสารอ้างอิงที่ระบุไว้ หวังว่านักศึกษาคงจะได้รับความรู้ในการวัด CVP แล้วก็สามารถวัด CVP ได้อย่างเหมาะสม ขอบคุณครับ